Good morning สวัสดีครับสวัสดียามค่ำคืนของวันที่ 3. สามสามวันที่สามสวัสดีครับ Hi from d i n g chan Hello สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกคนกลางเดือนนี้กลางเดือนนี้มีเซอร์ไพรส์ของของของ,ของผมแล้วก็เซอร์ไพรส์ใหญ่วันที่สิบหกอยากให้เตรียมคิวไว้ก่อนเลยว่าว่าเตรียมเวลาไว้เลยวันที่สิบหกอ่ะงานสำคัญ บิวแบบบิว no บิวใหญ่จัะใหญ่ม่ะไม่ให้มันเป็นงานใหญ่เราต้องบิวให้ใหญ่ไว้ก่อนนั่นก well, yeah ็คือในหัวกูเป็นอีกอันนึ่งนั่นก็คือการเปิดตัวบริษัทของเซฟเองนะครับโเย้อม้นเดี๋ยว้อไม่ะเีย ทุกคนต้องใครว่างก็อยากให้มานะครับผมก็เปิดบริษัทครับวยออกชื่อบริษัท s อทุถูกหวย s อ Entertainment นะครับก็เป็นบริษัทที่เราเกิดมาตั้งนานแล้วใช่เกิดไว้แล้วก็นี่ครับก็วันเส้ดของนี้จะเป็นวันการโล่นิ่งใช่ครับอันนี้คือ นี่คือซีอของเรานะครับอันนี้จ้างมาจ้างมาอ้าวแสดงว่าต้องมีเงินเดือนที่แต่ไม่มีหุ้นสุไม่มีแต่ผมจ้างเป็นซีโอมีให้หน่อยโอเคโอเคไปครับมาโไปเต็มเลยโอเคอย่าลืมมานะพูดแล้วนะแอบไว้แล้วนะอืคนที่บอกมาเนี่ยแอบไปหมดแล้วนะวันที่ยี่หกเอ้ยวันที่สิบหกเดือนนี้นะเดือนนี้เดือนนี้ที่เซนทัลเวอร์ใช่เซนทัลเวิร์นะครับอืมก็ อยากให้ทุกคนมามาจอยกันมาจอยกันจะเป็นยังไงเป็นยังไงมีอะไรเยอะเลยนะในงานมีอะไรเยอะเลยมีอะไรเยอะเลยเลยเยอะเลยเต็มที่กี่โมงตอนอ่าตั้งแต่สิบเอ็ดโมงลงทะเบียนใช่ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงอ่าบ่ายแก่ๆก็เสร็จแล้วใช่ครับไม่นานแต่ยิ่งใหญ่ ไม่ทำไม่ได้แต่ว่าพยายามทําใหญ่พยายามทําให้ดีที่สุดลวกันทําเองมันก็เป็นแบบนี้แล้วมีไลฟ์ไหมมีอะไรไหมมีมีครับมีครับมีแต่อยากให้ไปนะใช่เพราะของจริงพของจริงจะข้างในมีเซอร์ไพรส์อีกมีข้างในมีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อยากให้ไปใครเออใครอยู่ในงานต้่งเซอร์ไพรส์แน่เพราะว่าเราเตรียมพร้อมหลายอย่างมาก ต้องตกใจอ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นวันสดๆมากทุกเรื่องเลยไม่ตัดเซอร์ไพรส์จะไหมันใช่มันจำเป็นต้องมาครับครับลาใบงานฮยินดีด้วยนะครับไว้มาแสดงความยินดีที่งานนะครับผมครับรอรอรอเจอนะครับไอเซฟจะมีพ้นบริษัทใหญ่แล้วอ๋อผมจะเป็นประธานบริษัทคนต่อไปเตรียมพร้อมไมคไอนงี้นก็ดูแลเองเลยถ้งกันทั คนต่อไปไงไม่กูเป็นเป็นทางบริษัทใหญ่ทาวาเซียสใครใครที่ติดตามเสื้อนะครับก็จะมีเสื้อยืดออกมาใส่เล่นๆในราคาน่ารักเลยซึ่งเซฟวาดเองหมดเลยก็แบบว่าทำออกมาที่สิบยี่สิบตัวต่อลายหนึ่งเสร็จละนั่งวาดนั่งวาดแล้วมาแปะก็ตั้งใจวาดนะครับก็เผื่อใครยังไม่มีเสื้อ อะไรใส่แบบเสื้อใส่เล่นเนี่ยอากูกููสปอยไว้ให้แล้วกันเอาทุกทุกอันทุกคออย่างละตัวโอเคได้ผลิตแค่ยี่สิบก็เหลือสิบเก้าะสิบเก้าเออเอาอย่างนั้นต่อต่อหนึ่งรายนะต่อหน่าถ้ามีอารมณ์สินก็จะวาดมีแก่เกงขายไหมรอไปซื้อที่ไหไปคิดพูดเทาเซียไม่มาเก่เกงช้างเนี่ยซื้ออะไรก็ได้ มีความทรงอยู่อ,อยากได้เสื้อใส่เล่นได้ครับยี่สิบตัวครับมีโชว์เต้นมองนานๆไหมไม่มีครับแต่จะเป็นโชว์ตีลังกาเตะแทนแทนใช่แบบต่อยแบบโอแทนจำกัดจำนวนคนเปล่าถ้าในใน ในงานในงานจํากัดเพราะว่ามีที่นั่งตามหกร้อยที่ปะช่วงๆแล้วกันอย่างมันห้าร้อยหกร้อยจำจำไม่ค่อยได้แต่ว่าข้างนอกอะไปกันได้นะเพราะว่าไงเราออกมาเล่นอยู่แล้วใช่เราก็มาจอยอยู่แล้วอยากใส่ไปงานเปิดตัวทันไหมทันไหมเหรอทันไหมนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะลงขายละอาจจะทันก็ได้ สมัครงานได้ไหมสมัครงานได้ไหมตอนนี้เหรอตอนนี้ไม่มียืนมาก่อนได้ส่งโปรไฟล์มาได้ครับหือยืนมาได้แบบว่าอาจจะทําอาหารเก่งอะไรแบบนี้อืมีคนสอนมีคนล้างจานในบริษัทนะครับโ้ล้างกันเองครับประธานบริษัทล้างจานกันเองโอ้ใหอนะเราต้องเปิดสึกยังยิงที่นั่นหอจากที่ไหนเซ็นทรันเวิร์คครับผม11โมงต้องรออ่าเป็นต้นไปอ่า11โมงเป็นต้นไป จะเย็นทุกคนอย่าเพิ่งรับสมัครงานอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งออชั้นไหนชั้นโลงหนังครับจัดที่โรงมาสเตอร์การ์ครับตรงเลาส์เฟิร์สคาร์ตรงนั้นแถวๆนั้นช่วงๆนั้นช่วงๆนั้นใช่ก็มาได้ก็เรียนเชิญนะครับเพื่อนเพื่อนพี่น้องเพื่อนเพื่อนพี่น้อง ต้องไปกี่โมงถึงจะได้เข้าอ่าเดี๋ยวถ้าคนที่ได้เข้าจะมีลงทะเบียนก่อนครับใช่ครับงานจัดถึงกี่โมงไปแก่ๆก็เสร็จแล้วจัดวันไหนวันที่สิบหกเดือนนี้ครับรบที่เซนทันเวิลด์ใช่บอกวันที่วันที่คอนเฟิร์มแล้วครับเป็นสิบหกเดือนนี้เลยสิบหกเดือนนี้เดือนนี้ที่เซนทันเวิลด์เซนทันเวิลด์ใช่โรงนังมาสการ์ด มลงยังไงเดี๋ยวบอกนะครับมันจะมีเดี๋ยวมาบอกไว้ทีลงทะเบียนอีกทีหนึ่งใช่ตอนนี้มาบอกก่อนมาบอกว่าให้ให้เตรียมพร้อมก่อนใช่กำจัดเอ้ยจำกัดคนเปล่าในยลงจำกัด,ใ,กดใช่ใไอ่ไม,ไม่ครับอืตรีมงาน งานเดี๋ยวบอกดิมาอย่าไม่ได้อกไม่ได้บอกยวบอกก็สปอยในงานจริงๆอยากให้เข้ามาเข้าในงานมาพาะใหงานมีอะมีเซอร์ไพรส์เยอะจริงๆเยอะสำหรับเราแล้วกันใช่เพราะเออเรคิดว่าคนที่ไปก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ครับผมใช่จริงต้องลองดูสนุกนี่ว่าสนุกว่าหนุ่มสนุกอืม ันเป็นข้อหันอยบอกนะครับใช่ครับทำไงให้กดทันก็กดทันแน่นอนครับกดไม่ทันก็อยู่มาได้มาได้มาได้เจออยู่ดีก็เจออยู่ดีอืมเปิดเทอมก็มาได้เราออกสิใช่ฮะเรียนเถอะเด็กๆกันเรียนเถอะง้นมีถึงกี่โมงคิดว่านะครับคิดว่าบ่ายสามน่าจะเสร็จแล้วเเซฟจีที่ต่างจังหวัดนะครับเดี๋ยวเจอกันครับปักเลยอันนี้เสร็จแล้ววันนี้เดี๋ยวเจอกันครับเดือน มีทุนายนเเดี๋ยวเจอกันครับภาคเหนือภาคกาังหวัดภาคใต้ภาคตะวันออกกลางเฮ้ยฝั่งพิงเุโงเแล้วก็ฝั่งใต้แล้วก็ฝั่งภาคกลางเดือนมีทุนายนครับน่าจะมีแน่ๆมีนะพคอมมิตแล้วโอเคอยู่ประเทศลำปางทำไงดีก็เดี๋ยวเจอกันเชียงใหม่ มีลมพ่นได้ไหมได้อยู to to ่นะเดี๋ยวเดีดูให้นะเดี๋ยวดูให้ลมพ่เดี๋ยวดูให้นะครับอืมหายไปนานเต็มงานมาเยอะตอนนี้นะมีงานถ้าถ้านับนะถ้าได้ไม่ชิงรู้สึกว่าจะมีเดินเนี้ยมีประมาณหกตัวเดินหน้าเดินหน้าหกตัวช่วงนี้เหนื่อยเหนื่อยมาเต็มงานเยอะมากใช่เดินนี้มีหกตัวทุกคนไอ้ที่บอกก่อนที่สิบหกเนี้ยคือหนึ่งในหก เอาวานาวานาก็อีกหนึ่งวานาเป็นสองเดี๋ยวเอาีกสี่ตัวเดี๋ยวมาบอกแล้วก็เดือนหน้ามีอีกหกตัวมั้งแล้วก็มีแบบช่วงหกตัวยาวยันสิ้นปีเลยอืครับโปรดมาประเทศของฉันอนนี้ฮานเสเลตแน่ๆเดี๋ยวเราจะเจอกันยาวๆนะครับถ้าใครสามารถเดินเจอเซฟจีได้ที่ไหนบ้างตามท้องถนนครับเราชอบเดินรินข้าวเราชอบเดินกินข้าวแต่ไม่บอกตรงไหนแล้วกัน ้องทำอยู่ไหมครับอยู่ทำอยู่แต่ช่วงนี้เตรียมงานด้วยนะแต่เดือนนี้มีสองคลิปแน่จริช่องอะเออวันนี้จนถึงท้ายปีงานเต็มเลยครับเยอะมากเยอะแบบเยอะจริงๆอ่ะเยอะจนนี้รู้สึกว่าตายละดวงตาดีดีงตาตกไปละเยอะสุด เตรียมมันไปเยอะสุดๆเราออกเราออกกันให้มันจบๆไปจริเออจะได้ทีเดียวจริงๆจริงเพราะว่าเราเตรียมมานานเนาะเราเตรียมมาตั้งหลายเดือนเนาะเตรียมมาจริงๆบางทันเตรียมมาตั้งแต่พีที่แล้วเรามันเขาคุยมานานกันมากแล้วมันเกือบปีก็มีเ<ส>ขาบอกว่าคนที่รอที่ขอนแก่นเยอะมากจำจังหวัดไม่ได้ตัวทัวร์ววสี่ภาค เชียงใหม่ไหมใช่แล้วจ้าพี่สาวแล้วประเทศลังสิตไหมบอกได <c oughs> ้แค่ส <c oughs> <ๆ>ี่จังหวัดทั่วไทยเราเข้าไปลกที่ไม่ได้หรอก <c oughs> แพ้หน่อยแพ้ไปบ่อยสุดแล้วเดือน <c oughs> <ๆ>นี้มีสองคิป ก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับทั่วไทยไม่ทั่วหรอกสี่สี่ภาคแล้วอ่เออทั่วไทยทั่วไทยทั่วไทยมีแต่โปรเจกต์จัดมีที่แพรไว้ไว้เดี๋ยวแอบไปจัดแอบไปจัดด้วยครับบอกกูก่อนนะจัดแบบสิบนาทีอยู่ตรงนี้อย่างี้อยู่นี้16ขหกทำลายเลขหกเป็นงานเปิดตัวบริษัทครับใช่ครับของจีกระเซฟครับ สิบลา้านโมงแับไม่ไหวอ่ะจริงอืมเดี๋ยวทะเลละย,ะยองมั้อ่าพ่อใครโอซเอ็นซึ่งนอมมาอ๋อโอเนเหรอโอเนก็สวยดีครับอันใหม่อันใหม่เป็นมันเป็นกำไรเนาะเป็นเครื่องประดับเนาะแล้วก็สูอันใหม่สวยมาก โอเคนะครับแอนฮาตอนนี้ถึงทาวาเซียนะครับก็เดี๋ยววาดผมวาดเองนะครับลายละยี่สิบตัวตอนนี้มีสักสามสี่ลายแล้วให้ปากแดงจังมันเป็นฟิลเตอร์ถึงเอาผม่เห็นปากแดงเลยออยสิวอันนี้มันไม่หายสักทีอ่ะอันเนี้ยเต้ามันกาอยู่ฟิลเตอร์กาอยู่เนาะเออได้อยู่แต่ผม่เห็นปากแดงผมปากแดง บันเนี่ยผดจริงไม่รู้<ะ>กกรดาอย่าลืมนะครับวันที่สิบหกของเดือนนี้นะครับก็เดี๋ยวไว้มาเจอกันอย่าลืมเตรียมเวลาว่างกันมาด้วยนะงานยิ่งใหญ่มาก ใหญ่ไหมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าอยากให้มาล้กันเพราะว่าก็ตั้งใจทำเนาะจริงๆทุกงานแหละทุกงานเราก็ตั้งใจทำหมดแหละอืออันนี้ก็ใช้แรงกายแรงใจในการทำทุกอย่างจริงๆ,งๆช่วงนี้เร, <แก S 1> เราก็เหนื่อยตรงเนี้ยปดวดหัวมากสุดๆตอน,นเหนื่อยกันแล้เหนื่อยมากๆนี่เพิ่งแบบเสร็จงานเพิ่งกินได้กินข้าวแล้วก็มาบอกข่าวดีทุกคนอืมนี่เราไปทำงานบางตัวที่เกี่ยวกับตรงนี้ตั้งแต่ ตื่นเสร็จเอเอเื่อนยากจะต้องประชุมต่อว่ใช่ครับขอ้สุดท้ายใช่ครับเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเราประชุมเสร็จก็วันนี้ก็จะรีบพักผ่อนเพราะพรุ่งนี้เราก็ต้องลุยต่อใช่ใช่บ,บอวันวันธรรมาดาเนอะถ้ามา,าลำลางงานกัน เราไม่ได้จัดตอนเนย็นด้วยจริงหนูทีมาไลน์ได้ครับแต่ว่ามันก็ลากยาาประมาณนึงทุกคนอาจจะลางานครึ่งวันได้อยู่ไม่รู้เหมือนกันได้เปล่าทุกคนลาครึ่งวันถ้าบริษัทแบบเคร่งๆ,ๆก็ไม่ยาก แต่ก็เออแต่นี่มาบอกก่อนนะมาบอกมารีบบอกก่อนไม่เอาอะไร่าให้ลาก่อใช่ให้ลาลางานได้สักทีลาก่อนลางานนะขอให้บอสไม่ด่าฉันยังเลือกรูภาพด้วยครับผมเมื่อไหร่จะได้เปิดเปิดตัวไฮซีครับเดี๋ยวรอเลยครับมีแน่นอนมี เดียวกันเหมืนกันแต่ว่าเราเราเอาเอาอันนี่กันมีเออนี้ก่อนระยักระยัดลาออกเสียงใครกิดข้างนอกกินปิ้งย่างกันอยู่ครับจะโดนน้ำหมูกระเด็นใส่าจจะน้ำมันกระเด็นน้ำมันเราจิ้ก็โดนไปทีเลยกระเด็นงานกี่โมงหน่าเริ่มตั้งแต่สิบโมงใช่ครับงานประมาณสามสี่ชั่วโมงสามชั่วโมงสี่วโมงบ้ง ปกติทุกคนเลิกงานกี่โมงกันอยากบอกว่าขอถามขอถทำนะสิเลิกงานเลิกเรียนกันกี่โมงช่วงโมงไปเปล่าสี่โมงครึ่งห้าโมงเสียสิบเก้ายี่สิบเรต้องลาสิบเอ็ดโมงลงทะเบียนครับห้าโมงครึ่งห้าโมงครึ่งเลยเหร ห้าโมงสี่ห้าโมงห้าโมงสองทุ่ม,มทำงานไรเอาอ่ะถ้า,าว่าถ้าถ้าเขาเลิกห้าโมงกอเขาจะจถึงจริงก็หกถึงจัดตอนเย็นก็ไม่ทันอยู่ดีนั่นนี่ก็นั่นแหละครับพอให้ลาได้าามาเจอกันไม่เคยขอให้ลาเลยเพราะปกติเอาวันเสาร์ไง <c oughs> เออเดี๋ยววันเสราร์จัดวันธรรมดาลาป่วยไปลละกันจริงบอกว่าปวดท้องที่ใช้บ่อยตอน สมัยปฐถมปวดท้องเหรอครูจะแบบเจ็บปวดท้องคูจะเจ็บตัวแล้วก็ลับบ้านตัวลับบ้านเคยเตะเพื่อนที่หนึ่งกระดูกตัวเองแตก็เลหมือนเล่นกันอ่ะเหมือนเล่นแบบสู้กันแล้วแบบไปเตะขาเพื่อนแต่ตัวเองอ่ะกระดูกกระดูกกระดูกไม่แข็งแรงเองเข้าเฟือกไม่เป็นไรแต่ไปเตะเขานะเออสู้กันเป็นกรรมตามเร็วจัดจัดทีมสีอะไรดีครับ ยังไม่สรุปเลยนะ<ช>แต่ว่าถ้าเอาเอาโรงแรมอันที่ยังไม่สรุปอันที่ไม่สรุปเป็นเป็นแบ็กครับเป็นสีดำแต่สรุปก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาบอกทุกคนเดี๋ยวต้องไปประชุมแล้วทุกคนคงกินข้าวเสร็จกันแล้วล่ะได้อย่าลืวมวันที่16นะครับที่เซนนเวอร์ลน์ต้แต่สิบเป็นวงเป็นต้นไปนะครับ,รบก็บ งานยิ่งใหญ่ครับยิ่งใหญ่ในสำหรับเราเองสำหรับเราสำหรับอ่ามีอะไรให้เซอร์ไพรส์ก็มีไว้เดี๋ยวมาเจอกันนะค,ะครับครัแล้วเดี๋ยวคลิปของ youtube เดือนนี้มีสองคลิปครับใช่ครับครับแล้ววันที่สิบเก้ายี่สิบก็อย่าลืมเจอกันอย่าลืมมากันนะครับคนที่ซื้อตั๋วไปแล้วอย่าลืมนะครับ <c oughs> เราจะต่อต่อกันไปนะครับ เออเออยาวๆเลยจริงสิบหกสิบเก้ายี่สิบแล้วก็ปลายเดือนมีอีกงานหนึ่งปลายเดือนอ๋อใช่ใช่ปลายเดือนมีแผนนะมีแผนอีกงานนึดืนนี้เจอกันเดือนนี้เจอกันแต่ว่าถ้าทุกคนมางานที่สิบหกทุกคนจะรู้ว่าปลายเดือนคืองานอะไรอ๋อใช่มันลิงก์กันใช่มันลิงก์กันโอเคเดี๋ยวไปสปอยในงานนะครับบ๊ายบายรีบนอนนะสี่ทุ่มยี่สิบแล้วยี่สิบเอ็ดแล้วโอเคบ๊ายบาย